โอเค ไม่ใช่ทางนี้ เจอ รู้สึกเหมือนตรงนี้มันจะมี เดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อกี้อะไร What? What? เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มีสัญญาณไซเรน เอ้ย ไซเรน ไซเรน ไซเรนอะไรก็ โอ้ อ้าว ประตูเครื่องหมาย question mark แล้วไงต่อ เพื่ออะไรวะเนี่ย